วันนี้เรามาที่สถูปเจดีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อยู่ที่ตำบลบางค้าอำเภอบางค้าจังหวัดฉะเชิงเทรา อยู่ที่บริเวณวัดปากน้ำโจ้โลแม่น้ำบางปะกงนะครับ ตอนนี้เราก็ พาเพื่อนๆมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกันแล้วนะครับ สถานที่บริเวณตรงนี้นะครับเป็นปากคลองทลาดแล้วก็ปากคลองวัดแม่น้ำบางปะกงนะครับ เป็นในลักษณะสามแควชนกันอยู่นะครับ ถ้าเวลาหน้าน้ำน้ำหลากน้ำตรงนี้จะเป็นลักษณะเป็นน้ำวนนะครับ สำหรับ สถูปพระเจดีย์นี้ก็มีมานานแล้วนะครับแต่เดิมสมัยก่อนเรียกว่าแหลมพระปางนะครับ เมื่ออดีตที่ผ่านมาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ได้พาทัพมาพักอยู่ที่บริเวณแห่งนี้นะครับ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาน้อมสักการะบูชาขอพรแล้วนะครับ